นิทานพื้นบ้านล้านนาเรื่อง กบกินเดือนกินตะวัน ในอดีตกาลมีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาว2คนและมีลูกชาย1คน พ่อแม่ได้ใส่ใจในการเคี่ยวเข็นให้ลูกสาวทั้งสองเป็นแม่ศรีเรือนหรือให้มีกิริยามารยาทเป็นกุลสตรี ส่วนลูกชายก็สั่งสอนให้เป็นกุลบุตรที่ดี แต่พ่อแม่มักจะเอาใจลูกชายเนื่องจากเป็นลูกคนเล็กจึงทำให้พี่สาวทั้งสองมักไม่พอใจ จึงทะเลาะเบาะแว้งกับน้องชายอยู่บ่อย เมื่อพ่อแม่เสียชีวิตจากไปก็เหลือสมบัติให้ลูกๆไว้มากมาย วันหนึ่งพี่สาวทั้งสองได้ทำอาหารคาวหวานจำนวนมากเพื่อจะไปทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อแม่
น้องสาวมีความสุขจังเลยนะ ที่ได้ทำกับข้าวให้พ่อกับแม่ นั่นสิพี่ เรารีบทำกันเถอะ เดี๋ยวไปวัดกันนะ
เมื่อทั้งสามมาถึงยังอารามและพร้อมจะทำบุญทันใดนั้นก็พบว่าลืมเอาทัพพีตักข้าวมา
น้องสาว เห็นทัพพีไหม พี่หาไม่เจอเลย ตักข้าวไม่ได้เลย ที่ฉันก็ไม่มีนะพี่ สงสัยลืมไว้ที่บ้านแน่ๆ ถ้าไม่มีจะตักข้าวได้ยังไง ทำไมนายเตรียมของไม่ครบ ใช่ เป็นเพราะนายเลย แล้วนี่จะทำบุญให้พ่อกับแม่ยังไง
พี่สาวทั้งสองโกรธน้องชายที่เตรียมข้าวของไม่ครบจึงด่าว่าต่อหน้าฝูงชนและไล่ให้กลับไปเอาทัพพีที่บ้านมาใหม่ทำให้น้องชายโกรธมากๆ หลังจากทำบุญทำทานเสร็จเรียบร้อยน้องชายจึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในครั้งนี้ก็ดีครั้งไหนๆก็ดีชาตินี้ก็ดีชาติที่แล้วก็ดีขอให้ได้เกิดเป็นพระราหูให้พี่สาวคนหนึ่งเกิดเป็นตะวันหรือพระอาทิตย์และให้พี่สาวอีกคนหนึ่งเกิดเป็นเดือนหรือพระจันทร์และพระราหูจะคอยคาบตะวันและเดือนให้ได้อับอายชาวโลกเหมือนกับที่ทำกับตนให้อับอายชาวบ้าน ผลของการอธิษฐานได้เป็นจริงตามนั้นแต่ด้วยบุญญาบารมีที่พี่สาวทั้งสองได้สั่งสมมามากเช่นกันทำให้พระราหูน้องชายไม่สามารถคาบทั้งสองไว้ได้คงเพียงแต่เอามือบังไว้ไม่ให้เกิดเงาได้เท่านั้น วันดีคืนดีขณะที่ตะวันกำลังส่องแสงพระราหูจะคอยเอามือไปบังจนเงามือไปทาบตะวันทำให้เกิดสุริยุปราคาดวงอาทิตย์หายไป
เจ้าข่าเอ้ย กบกินตะวันแล้ว ช่วยกันทำให้กบตกใจหน่อย
เอาไม้มาตีเอาไม้มาตีสร้างเสียงกวนช่วยกันพวกเรา
เมื่อราหูสะดุ้งก็จะชักมือกลับไปทำให้ไม่มีเงาบังพระอาทิตย์ บางคืนขณะที่พี่สาวซึ่งเป็นพระจันทร์กำลังส่องแสง น้องชายซึ่งเป็นพระราหูจะคอยเอามือไปบังจนเงามือไปทับพระจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคา
เจ้าข่าเอ้ย กบกินเดือนแล้ว ช่วยกันทำให้กบตกใจหน่อย
เอาไม้มาตีเอาไม้มาตีส่งเสียงดังช่วยกันพวกเรา
เมื่อราหูสะดุ้งก็จะชักมือกลับไปทำให้ไม่มีเงาบังพระจันทร์ ด้วยความที่ทั้งสามคนพี่น้องได้กระทำเวรและจองเวรซึ่งกันและกันจึงทำให้ต้องจองเวรและสร้างกรรมต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดไปตลอดกาลอันยาวนาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไม่ใช่การจองเวรต่อกันแบบนี้